เป็นร้านอาหารลับริมน้ำที่อยู่ในวัดบางพรหมตรงอัมพวาสมุทรสงครามนี่เองดีว่าเจ้าถิ่นสมุทรสงครามเขาอยากให้มากินร้านนี้ร้านชาวบ้านลับๆติดริมน้ำในวัดบางพรหมอัมพวาสมุทรสงครามนี่เองแล้วครัวแพกุ้งแม่น้ำบางพรหมร้านอาจจะอยู่ติดริมน้ำนะบรรยากาศดีมากร้านนี้โต๊ะไม่ค่อยเยอะนะใครมาก่อนได้กินก่อนบรรยากาศในร้านนะชิลๆสบายๆบรรยากาศแบบชาวบ้านเลยก่อนทานข้าวมาชมบรรยากาศชิลๆแบบนี้ก่อนก็ได้นะชีวิตของคนสมุทรสงครามมาโคตรน่าอยู่นี่คือเมนูอาหารนะใครชอบอะไรสั่งได้เลยไม่นานนะอาหารมาแล้วคุณลุงเป็นทั้งพนักงานเสิร์ฟและพ่อครัวนี่แหละนี่แหละเมนูที่บิ๊กอยากกินแม่น้ำทอดกระเทียมนั่นเองแม่น้ำเนื้อหวานฉ่ำกระเทียมอร่อยมากต่อกันที่เมนูปลาทูต้มมะดังทูสดๆจากแม่กลองแท้ๆปลาละมุนกลมกล่อมชอบเลยอร่อยดีเมนูนี้ห้ามพลาดนะหมึกผัดกะปิรสชาติเผ็ดจัดจ้านหมึกนุ่มดีมีกระเทียมโทนด้วยเมนูปลากระพงทอดน้ำปลามาแบบโหดๆบิ๊กก็งงเหมือนกันทางร้านบอกตัวใหญ่เลยทำมาเป็นแบบนี้ก็งงเมนูนี้บิ๊กชอบมากไข่เจียวปูทอดมาได้กรอบนอกนุ่มในก็จะฉีกไข่มาให้ดูเนื้อปูเข้ามาใกล้นะเนื้อปูเยอะเหมือนกันกับข้าวสวยร้อนๆน่ะอร่อยเลยร้านอ่ะเปิดตั้งแต่
อยู่ พอดี เป็น อยู่ ถึง ตัว ร้าน บรรยากาศ ก่อน วิถี อัน ร้อย อันนี้ กุ้ง กุ้ง มาก ปลา เนื้อ บิ๊กชอบ เม รส เม ตัว กัน เม ทู บิ๊ก สูง กิน ที่
สิบโมงถึงสองทุ่มใครมาเที่ยวอัมพวาอย่าลืมมาแวะนะอร่อยอร่อยแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ
ใคร ของ